ไปติดตามเรื่องโครงการจิตอาสากันต่อค่ะ จังหวัดนครพนมร่วมจัดโครงการร้อยดวงใจจิตอาสา พัฒนาชุมชนท้องถิ่น กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ได้ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครพนม มณฑลทหารบกที่ สองหนึ่งศูนย์ องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ และขบวนองค์กรชุมชน จังหวัดนครพนม ณ พื้นที่ป่าชุมชน และป่าครอบครัวจำนวนห้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบริเวณป่าชุมชนบ้านพรเจริญ ตำบลวังตามั่ว อำเภอเมืองนครพนมโดยมีพลตำรวจเอกอดุลแสงสินแก้ว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายโชคชัยวิเชียรชัยยะ รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายกฤษดาสมประสงค์ ผู้อำนวยการพอช หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาคีเครือข่าย จิตอาสาพระราชทาน และผู้ร่วมงานจำนวน สี่ร้อย คนค่ะ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดนครพนมครับส่งเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมลดโลกร้อนนะครับโดยมีเป้าหมายในการเพิ่มพื้นที่ป่าครอบครัวละร้อยละยี่สิบนะครับมีเป้าหมายการปลูก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้นภายในสองเดือนนี้นะครับโดยการร่วมมือจากภาคีเครือข่ายบ่ว่าสิเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนนอกจากนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาจากนั้นนะครับคณะก็ได้เดินทางต่อไปยังชุมชนเพื่อปลูกป่าครอบครัวร่วมกันกับชาวบ้านนอกจากนี้นะครับได้เฮ็ดพิธีมอบพระบรมฉายาลักษณ์นะครับมอบป้ายทะเบียนบ้านและห้องน้ำจิตอาสาสองห้องแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางสามครอบครัวในพื้นที่ห่างไกลกิจกรรมเทื่อนี้ก็มีส่วนซอยในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนในนครพนมนะครับและก็เป็นการสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญของป่าขอให้ทุกคนร่วมมือกันในการซอยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไปครับ